ย้อนคำทำนายหมอบี เคยเตือนให้ระวังน้ำท่วมหนักยาวถึงสิ้นปี 64 เรียกได้ว่าหลายพื้นที่ทั้งภาคเหนือภาคอีสานและภาคกลาง ต้องประสบพบเจอสถานการณ์น้ำท่วมอย่างหนัก จากอิทธิพลของพายุเตี้ยนหมู่ รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลที่ต้องเฝ้าระวังอย่างหนัก หวั่นเกิดซ้ำรอยเหมือนปี 54 น้ำท่วมใหญ่ระดับประเทศล่าสุดโลกออนไลน์มีการแห่แชร์คลิปคำเตือนของหมอบีทูตสื่อวิญญาณที่เคยไปออกรายการแฉ ซึ่งมีบางช่วงบางตอนหมอบีได้เตือนว่าอุทกภัยยังไงมาแน่ เริ่มตั้งแต่สิงหาคมไปจนถึงสิ้นปี 64 เลย ภาคเหนือเละเทะ ป่าทางภาคเหนือแทบไม่เหลือ ทำให้เวลาน้ำท่วมมักจะรุนแรงกว่าเดิม อีสานน้ำโขงก็หนัก ไม่ต้องเป็นหมอดูหรืออะไรก็ต้องรู้ได้ ถ้าดูจากเหตุการณ์ในตอนนี้สถานการณ์หลายประเทศ ทั้งจีน เยอรมัน ยุโรปก็เห็นกันมาแล้ว นอกจากโรคระบาด อีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญเลยก็คือเหตุการณ์จลาจลที่จะเกิดขึ้น เพราะตอนนี้ประชาชนมากมาย ไม่สามารถทำมาหากินได้ ยังไงก็มาแน่ๆ ขอขอบคุณข้อมูลจาก teenee.com